นี่ถ้าใครอยากจะรู้ว่าเนื้อสมเด็จโตเป็นยังไงนี่ เนี่ยเขาบอกว่ามีเนื้อสมเด็จแค่เมล็ดถั่วเขียวเนี่ยชีวิตคุณก็ไม่ตกต่ำ ไม่มีรอยถอดถ้าของเก๊เนี่ย เห็นไหมมีรอยถอด ยับยูยี่เชียว อ่าข้างก็เลื่อยเหมือนกันแต่มันเป็นเลื่อยเก๊
อืม
นี่ นะครับ คุณคุยเรื่องสมเด็จได้เลยวันนี้ อย่างเงี้ยถ้าถามว่าคุณดูพิมพ์อะแล้วสมเด็จเหลือครึ่งองค์คุณรู้ได้ยังไงว่าใช่
อืม
อ่าถ้าคุณดูพิมพ์อะอย่างองค์เนี้ย สมเด็จที่เหลือแต่ฐานคุณรู้ได้ไงว่าใช่
นั่นแหละดิพี่ ดูเนื้อดิ
ดูเนื้อ
อืม
แท้ไหมครับ
มีกุมารดูดลกอีกไหมครับปีหนึ่งแปดอ่า
เห็นไหมครับนี่ถ้าใครอยากจะรู้ว่าเนื้อสมเด็จโตเป็นยังไงนี่ เนี่ยเขาบอกว่ามีเนื้อสมเด็จแค่เมล็ดถั่วเขียวเนี่ยชีวิตคุณก็ไม่ตกต่ำ
เนื้อเดียวแท้
เห็นไหมครับใครที่อยากจะรู้ว่าเนื้อสมเด็จโตเป็นไงเนี่ยเอาองค์นี้ไปใช้เลยเห็นไหมแล้วคนสมัยก่อนก็จะเอาเศษที่หักเนี่ยมาแกะเป็นพิมพ์พระให้เต็มองค์
ใช่ อ๋อแบ่งเท่าไหร่อาจารย์องค์นี้ อยาก
โอ้พี่ซุ้มเพชรหลังเขาอันนี้คือเรื่องจริง
อืม อยากได้เลยครับแบ่งเท่าไหร่อาจารย์
เห็นไหมเนี่ยถ้าใครได้ส่องแล้วส่องอีกส่องแล้วส่องอีกคุณก็จะนะดูเนื้อพระสมเด็จดูสมเด็จนะ ของพุทธจารย์โตเป็น
มีมวลสารสมเด็จโตถ้าไม่โชคเขียวชีวิตไม่ตกต่ำไม่วอดวาย
อ่ะ นี่ผมหยิบมาทีละอย่างนะ คุณรู้เปล่าว่าสิ่งที่ผมอะประทับใจที่สุดตรงนี้
แท้วัดเกศไชโย ขอกุมารดูดลกหลวงพ่อแช่มเนื้อทองผสมด้วยนะครับวันนี้ โอ้เรียนมาแทน หลวงปู่บุญปลุกเสกครับพี่ สุดยอดเหรียญหายากในตำนานเลยครับเหรียญรุ่นนี้ สวยเต็มฟอร์มขนาดนี้เป็นแสนแน่นอน
คือเอาง่ายๆนะ แสนยังไม่อยากขายเลย
หาไม่เจอแล้วพี่เหรียญรุ่นนี้
แสนยังไม่อยากขายเลยครับ
สุดจริงโห สวยจริงไม่เรียนเลย
คือต้องบอกว่าเหรียญมาแท่นน่ะขนาดผมมีมีแต่สึกๆนะ
อืม จริงพี่
เอาไปหาเหรียญมาแท่นที่โน้ตมีมา
นี่
คือบ้านผมเนี่ย ที่มีอยู่อะ
สวยๆไม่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 เจอหรอก
สภาพเนี้ย
เหรียญใส่ยาที่แพงที่สุดในประเทศไทย
เนี่ยสภาพเนี้ย แล้วเหรียญสภาพเนี้ยไม่เจอมาโอ้โหเป็นสิบปี
อืม
โหแล้วกระไหลแบบเต็ม
อื
พระแท่นดงลัง
ม
นะคือที่ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน แล้วมีพระพุทธสาวกเนี่ย นี่ น้อมสักการะ แล้วพระพุทธอ่าพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์อ่ะ ต้องมากราบนมัสการพระแท่นดงลังที่รอห้าท่านเสด็จมาพระแท่นเห็นไหม เหรียญนี้พอเปลี่ยนวัดใต้ พอศิลลางวานปู่บุญวัดกลางบางแก้ว รวมปลูกเสก
พี่วรวิทย์บอกว่า ผมได้เมกสิทธิ์ยันยุ่งทำคุณแผนมาชีวิตพลิกดีขึ้นครับหลังจากได้มาขอบคุณที่ทำไว้นะครับ
ขอบคุณครับพี่วรวิทย์ขอบคุณท่านคุณแผนใช้ได้จริง
โอ้สุดยอดครับ
นี่ต้องบอกว่าเจอเหรียญนี้เหรียญเดียววันนี้ ผมใจละลายคือถ้าไม่ใช่บ้านนักสะสมเก่านะ ไม่มีทางที่จะได้อ่ะคุณไปดูเห็นไหมเหรียญแท้กับเหรียญเก๊กับอะไรคนละแบบไหม
โดนัทเด้งเด้งก็ไล่เต็มแชมป์ครับองค์นี้ สวยจริงเพิ่งเคยเห็นชัดๆก็วันนี้แหละครับเก๋เกื้อนเลยนะอาจารย์
อ่ะ เห็นป่ะถ้าเราดูผิวพระได้ เห็นไหมกระไหล่แท้กับเก๊คนละแบบไหม
คนละแบบพี่ สองสี่เจ็ดสองครับเหรียญนี้
เห็นไหมเนี่ยกระไหล่เก๊ก็เหมือนกระไหล่เก๊ นี่กระไหล่แท้เขาทำจากทองคำแท้
โอ้โห
อันนี้มันทองวิทยาศาสตร์
อืม ลงกล้องให้ชมหน่อยครับได้ครับพี่เคยได้ยินแต่ชื่อวันนี้ได้เห็นตัวจริงสุดยอดครับพี่อุทัย
คือไม่เคยไม่ได้เจอสวยต้องบอกอย่างนี้ครับ พอเจอสวยๆแบบนี้แล้ว มันมันเกินคำบรรยายอ่ะพี่ปกติเจอแต่ไม่สวย
หลวงปู่บุญเป็นพระเป็นประธานในพิธีเสกครับ อ่าพอแชมป์ตากล้องก็มาเสกด้วย
มาหมดครับ ต้องบอกว่าเป็นเหรียญ นะฮะ ใช่เป็นเหรียญปางสายญาติที่แพงที่สุดในประเทศไทยและที่สำคัญคือไม่ไม่ไม่เคยเจอสวยสภาพนี้
สวยนับเหรียญได้เลย ปิดเท่าไหร่ครับองค์นี้
เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะนี่วันนี้ที่ได้เจอนะได้เห็นกันอยู่ตอนนี้นะอ่ะแล้วก็ โอ้โหแบงค์นี่
ปิดห้าหมื่นพิสุพจน์มานะสัง
นะ
เหรียญปราบเซียนโอ้งามจริง
เออตัวนี้สวยวะ
หุย
สวยเลย
ผมมาเป็นคนที่เก็บเหรียญสมเด็จโตก่อนปีสองพันห้าร้อย
แปดกว่า ได้ไหมพี่
นี่
เข้ากันไหม
คุณดูกระไหล
อืม สวย
เห็นไหมครับว่า
อืม
ไม่ได้มีเล่นแค่เหรียญ พุทธจารย์โตปีหนึ่งเจ็ดหรือหนึ่งห้า
ใช่มี
เหรียญสมเด็จโตก่อนปีสองพันห้าร้อยเนี่ยที่สุด
เก่ากว่า มีเก่าเยอะ เนี่ยเหรียญเนี่ยวันนั้นพี่ก็ซื้อมา นี่ก็เก่า
อ่า
โอ้คลาสสิกมาก
อันนี้ยังไม่เก่ามาก
ก่อน สองพันห้าร้อย แน่นอน
ผมมาเก็บเหรียญสมเด็จโตตลอดเลย
อืม
เพราะอะไรผมบอกเลยนะ เหรียญพ่อแช่มวัดฉลองอะเหรียญเป็นล้านพ่อสังวัวหลุงเหรียญเป็นล้าน พ่อเปลี่ยนวัดใต้เก้าศูนย์เหรียญเป็นแสน เหรียญปู่ทวดก็ไม่ทันปู่ทวดเหรียญเป็นล้าน
อืม
สมเด็จโตยิ่งใหญ่น้อยกว่าเลยครับ
ใช่
อ่ะพิธีของวัดระฆังยิ่งใหญ่น้อยกว่าเหรอครับ
เหรียญนี้งานปีอะไรครับอาจารย์
ก่อนเก้าศูนย์
ก่อนเก้าสิบนะครับเหรียญนี้ งัดงัดพระราชบุรีมาสวยๆมาชมบ้างครับพี่นัทบ้านโป่ง
เผลอๆแปดห้า
อืมใช่แบ่งไหมครับเหรียญนี้
วันนี้ได้ได้อะไรมาไปดูแล้วก็นี่ ไม่เจอ
โอ้
ไม่เจอสวยมาสักระยะแล้วครับ
เหรียญนี้เหรียญเดียวก็เกินแสนแล้ว
อ่า อันนี้เหรียญรุ่นแรกของนะสมเด็จโตสร้างตั้งแต่ปีสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด
โอ้โห ทรงเหรียญเหมือนหลวงปู่สุขปากของมะขามเท่าเลย
นั่นแหละครับ
พี่หมูสกลส่งดาวห้าสิบดวงขอบคุณมากครับพี่หมูสกล
ขอบคุณครับ
รุ่นแรกสุดคลาสสิกครับเหรียญนี้ อ่า
เรื่องราคาคุณไปคำนวณความศรัทธาของตัวท่านเอาเองความหายากแต่คุณต้องรู้ในเรื่องราวของพระก่อน นะเหมือนคุณจะซื้อโฉนดที่ดินไว้ในบ้านจะซื้อทองจะซื้อแหวนเพชรไว้ในบ้านอ่ะนะ
รอไปเรียนกับอาจารย์โอ๊ตพี่หมูสกล
ขอบคุณครับ
ช่วยสอนวิธี สอนวิธีผลิตเหรียญปีสามศูนย์ขึ้นไปหน่อยครับอาจารย์
หืมหา search เน็ตก็เจอแล้ว
อ่า search Google ได้เลยครับพี่
อ่า
วันนี้มีแต่เหรียญหายากๆทั้งนั้นเลย
ต้องบอกว่าเนี่ย คือเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่สร้างตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ฟังผมนะ ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ปีเดียวกับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังรุ่นแรกนะ
อืม โอ้โห
สร้างก่อนเหรียญพ่อกั่นวัดพระญาตินะครับ
อืม จะหาเจอไหมเหรียญ
แล้วเราไม่ค่อยเห็น ที่สำคัญคือเราอะ ไม่ไม่ค่อยได้เห็น แต่ผมอะเมื่อเห็นแล้วอะ ผมคิดว่าผมโชคดีในการที่ได้เกิดมาชาตินี้แล้วมาเล่นพระแล้วได้เจอเหรียญแบบนี้หายากนะในศูนย์พระเครื่องไหนๆก็ไม่ค่อยมีอันนี้เหรียญนี้ไม่ได้ใช้เลย นะเหรียญรุ่นแรกสมเด็จโตนะถามว่าเหรียญรุ่นแรกสมเด็จโตเหรียญรุ่นแรกปู่ทวดปีสองพันห้าร้อย
อืม
ไม่ทันปู่ทวดเหรียญละล้าน
ใช่ อืมใช่
เหรียญรุ่นแรกพ่อสังวัวหลุงแปดศูนย์
อืม อืม
สองสี่แปดศูนย์นะ
อืม
ไม่ทันพ่อสังเหรียญละล้าน
ใช่
เหรียญรุ่นแรกพ่อแช่มพ่อฉลองแปดหก
อืม
ไม่ทันพ่อแช่มเหรียญเป็นล้าน
ใช่พี่
แล้วผมถามว่าเหรียญรุ่นแรกสมเด็จโตเนี่ย
โอ้โห สุดจริงร้อยปีพอดี สายลูกศิษย์ท่านเสกแน่ๆ
แน่นอนครับ
สร้างที่ไหนครับ
ให้เป็นรูปท่านนะก็ที่สุดแล้ว
พี่ถามว่าสร้างที่ไหนครับรุ่นนี้
คือไอ้ผมมาเกิดไม่ทันแต่ถ้าถามผมก็ต้องสร้างวัดระฆังอะ
อ่า เผลอๆสร้างพร้อมกันกับเหรียญปูซุก สุดๆเลยครับเกจิอาจารย์มาเสกหลาย คนล้นหลามแน่ๆสวยๆไม่เจอแล
ต้องบอกแบบนี้ว่าที่เหรียญนะทรงเดียวกันนะไม่ใช่ว่า
้ว
อ่ามีความสัมพันธ์กันอะไรคือโรงงานในปีนั้นนะเขาผลิตเหรียญทรงนี้
อ๋อ
เห็นป่ะ พ่อฟัก พ่อปู่ปู่เข็ม
อืม
พ่อหัว
อืม
พ่อม่วงบ้านทวน
ทรงเดียวกันเลย
ก็ทรงเดียวกันก็คือตอนนั้นโรงงานเนี่ยเขาผลิตปีนั้นนะเขาผลิตเหรียญทรงนี้เราจึงสืบรู้ได้ไงว่างานแบบนี้เป็นงานเหรียญที่สร้างปีอะไร
อนาคตหลายล้านแบบนี้สิครับเรียกว่าของหายากจริง
เห็นไหม นี่ อย่างกระไหล่พ่อลี สองพันห้าร้อย พอคุณไปเจอกระไหล่เหรียญโบราณ ต่างกันไหม ต่าง ซึ่งกระไหล่ของเหรียญโบราณเนี่ย เห็นไหมอย่างเงี้ยกระไหล่ยุคใหม่ต่างกันไหมต่าง เนี่ยคุณดูดิเนี่ยกระไหล่ยุคใหม่เห็นไหม ต่างกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ซึ่งถ้าคุณมีภาพจำเกี่ยวกับกระไหล่เก่าแต่ละยุค หาเหรียญพระอินทร์ให้พี่หน่อยพระอินทร์เทวดา อันนั้นมากระไหล่นี้มากระไหล่เหรียญนี้
เนี่ยนี่เนี่ยนะ
อ่ะเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย กระไหล่เขาไปในทางเดียวกัน เห็นป่ะ นี่เปิดเปิดอีกท่าหนึ่งลูกอีกทีหนึ่ง
ทำไม
อ่าหยิบเหรียญนี้มา เห็นไหมเนี่ยเก้าเจ็ด
อืม
คือต้องบอกว่าอย่างพวกผมอะ ไม่ต้องเอามาเทียบแบบนี้เพราะมีภาพจำอยู่ในหัวอยู่แล้วเห็นป่ะแบบนี้หลังปีสองพันห้าร้อยแบบนี้สองพันห้าร้อยแบบนี้เก้ากว่าเนี่ยแบบเนี้ย ก่อนปีแปดศูนย์ เห็นไหม พอวางเทียบกัน ส่อง เข้าใจง่ายแล้วเหรียญแบบเนี้ย เป็นเหรียญที่ไม่มีเก๊ ถ้ามีโอกาสได้ส่อง กระไหลแบบนี้คุณไปเจอเหรียญพระแท้เหรียญหลักแสนคุณก็ซื้อได้คุณไปเจอ นะเหรียญอะเพาะกันกระไหลแบบนี้เหรียญละห้าหกล้านคุณก็ซื้อได้
ชัดเจนครับชัดเจนครับดูบ่อยตามอาจารย์บอก
เห็นไหมถ้าอย่างเงี้ยก็สดขึ้นมาหน่อย พอเก้าเจ็ดอย่างเงี้ยเจ็ดกว่าอย่างเงี้ยเจ็ดกว่า ซึ่งถ้าเป็นพระใหม่เนี่ยคนละเรื่องเลย
ต่างกันชัดเจนเลย
เนี่ยถ้าเป็นของใหม่เนี่ยเห็นไหม โอ้ยคนละเรื่อง
จะไล่ไปตามยุค
ใช่ ผมจึงบอกว่าถ้าคุณดูยุคความเก่าของพระแต่ละอย่างได้อย่างเงี้ย หยิบมาเนี่ยผิวแท้พระแท้เลย
ใช่
ถ้าผิวแท้เพราะของเกมทำผิวแท้ไม่ได้ข้างเลื่อยไหมเลื่อยเห็นไหม เออ ข้างเลื่อยเห็นไหม เจาะทีเดียวเห็นไหม ไม่มีรอยถอดถ้าของเก๊เนี่ย เห็นไหมมีรอยถอด ยับยูยี่เชียว อ่าข้างก็เลื่อยเหมือนกันแต่มันเป็นเลื่อยเก๊
อืม
นี่ เห็นไหมถ้าเหรียญเก๊เนี่ยดูหลังหูเนี่ยมีรอยถอดซิลิโคนเห็นไหม ยับยูยี่ถ้าเหรียญแท้หลวงพ่อแล้วแต่เนี่ยเรียบ ก็เหรียญต้องรีดให้แผ่นให้เป็นเป็นแผ่นเรียบอะ
ใช่
ปั๊มแล้วก็เจาะทีเดียว
พระแท้เข้าใจง่ายอาจารย์โอ๊ต
อ่ะโอ้โหนี่
โอ้โห เอา
ถ้าปิดก่อนไข่ปลาผมขึ้น นะ สามหมื่นห้าพันบาทครับ
เอาสามหมื่นห้าครับพี่องค์อาจนำชัยปิดสามหมื่นห้า โอ้โห ยินดีด้วยครับคุณพี่ หุย
พี่แขวนไปได้เลยไม่อายใคร
สุดจริงองค์เนี้ยพี่
แบงค์องค์นี้คือพิมพ์ใหญ่
อืม จี๊ดเลย ดูง่าย องค์เดียวเอาอยู่ครับผมว่าในกล่องต้องมีแปดถึงเก้าหมื่นคุ้มจัดไม่มีอะไรมากั้น
อันนี้ อันนี้พิมพ์สังกติ
โอ้โห สุดสุดสุดเลย คุ้มจัดเลยครับเอาลุ้นลุ้นลุ้น
ขอโอเคสามตัวพี่กลับไปนั่งส่องที่บ้านนะผมอยากนั่งส่องอยู่กับเพื่อนๆจังเลย
เนื้อเน่าเข้าใจง่าย
ขอคอมเมนต์พี่ทวีหน่อย
เอ๊ะ อ่า ขอคอมเมนต์คุณอาทวีด้วยครับ สมเด็จบางนางหนาโอเคโอเคโอเค
เนื้อยิบยิบแบบเนี้ยคือเนื้อที่ เขาเล่นกันอยู่ในตอนนี้แต่สำหรับผมอะผมตีว่าเนื้อมันเป็นพระยุคปลายนะ
อืม อืม
นะแต่ทันสมเด็จ
พิมพ์คมชัดงดงาม
โหถ้าผมหยิบมา ประมูลทีละองค์
อืม
อาจจะแบงค์บอกให้ผมก็ได้พี่ อ้าว ค่ำคืนนี้ อ่ะ องค์นี้ เอาไปเลี่ยมทองใช้กัน
อือสวย
อันนี้ยุคต้น
ใช่
เนื้อเหมือนเมื่อกี้อะสูตรเดียวกัน แต่อันนี้ยุคต้น
สุดจริง อือหือพี่วราพลบอกสุดยอดครับค่ำคืนนี้
อ่ะ องค์เนี้ยนะนาทีเดียว
นาทีเดียว ค่ำคืนนี้สุดยอดครับพระอาจารย์เอาพระดีๆมาให้ทุกองค์
เขาเรียกผมว่าอะไรนะ
ท่านประธาน
ประธาน นะถ้าคนที่เนี่ยจะเรียกผมประธาน
พิธีละทองคม
ขอบคุณครับ
มาแล้วครับเปิดแรกห้าพันบาทเวลาเดินแล้ว
ผมไม่เห็นคอมเมนต์ไงเห็นจะแบงค์อ่านคือคนที่เรียกผมคำนี้จะมีหนึ่งนักฟุตบอล
อืม
เขาเป็นปฐมเป็นประธานทีมฟุตบอลสันขวานแล้วก็คนที่เล่นพระนะ
ใช่ มาที่ ห้าพัน บาทครับเปิดแรกครับ
แล้วนาทีเดียวด้วยนี่
มาที่ หกพันห้าร้อย บาทแล้ว
เอาว่าชิ้นส่วนสมเด็จถ้าแกะแล้วแบบเนี้ยแขวนใช้สบายใจเนี่ยก็ยังที่อื่นก็ยังต้องเป็นหลายๆหมื่นอยู่ดี
มาที่ หกพันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้าย
เนี่ยอย่างเงี้ยคุณเลี่ยมแขวนเมื่อเขาฮิตแขวนสมเด็จเขาบอกมีผงสมเด็จแท้ๆเท่าเม็ดถั่วเขียวชีวิตก็ไม่ตกต่ำ
มาที่ เจ็ดพัน บาทมาที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทที่พี่ธีรศักดิ์ครับอยู่ที่พี่ธีรศักดิ์นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาท
เห็นไหมอย่างเงี้ยคือ จะไม่โดนสมเด็จเก๊อีกเลย แล้วได้แขวนแท้ไปที่ไหนอาราธนาก็อุ่นใจ อ่าแต่ที่สำคัญคุณจะไม่โดนเก๊อีกเลยครับ
ได้ใช้พระสมเด็จโต มาที่ แปดพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ แปดพัน บาทมาที่ แปดพันห้าร้อย บาทมาที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
ใส่กันประหยัดเหลือเกินอ่ะ
อยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาทแล้ว สองหมื่นก็ไม่แพงครับได้ใช้พระสมเด็จโต อยู่ที่ เก้าพัน บาทที่พี่วีวีแก้มมาที่ เก้าพันห้าร้อย บาทที่พี่ธีรศักดิ์ครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่พี่ธีรศักดิ์ เก้าพันห้าร้อย บาทแล้ว
ต้องบอกว่าแบบเนี้ย
ปิดไปแล้วนะครับ ปิดไปที่พี่ ธีรศักดิ์นะครับ
เนี่ย
เจริญวิวัฒน์สกุล
นั่งส่อง
เก้าพันห้าร้อย บาทถ้วน
ตัดตลับนั่งส่องทุกวันได้เลยคือเก๊อะ คุณจะไม่โดนเลย แล้วแท้เนี่ยมีพุทธคุณด้วย
พี่อนิจังมาเก้าวันหกไม่ทันสวัสดีครับพี่อนิจัง
สวัสดีครับพี่นิจัง